โรงเรียนบ้านหินเทิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 แบบรายงาน Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้านเป็นพลเมืองดี ด้วยนวัตกรรม หินเทินอาสา พัฒนาโรงเรียน บริหารงานโดย นายชอบปิ่นทะเล ท่านผู้อำนวยการเล็งเห็นความสำคัญของการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 จึงจัดให้มีการบูรณาการกับ Active Learning เนื่องจากสภาพสังคมในปัจจุบัน ปัญหาเด็กและเยาวชน ขาดการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ความสำนึกจึงลดน้อยลงทุกวัน จึงทำให้เกิดปัญหาต่อสังคมอย่างมากมาย เช่น ยาเสพติด ดังนั้น จิตสาธารณะจึงนับเป็นคุณธรรมจริยธรรมประจำใจข้อหนึ่ง ที่เยาวชนพึงมี อีกทั้งจิตสาธารณะยังเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของการเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ โรงเรียนหินเทินจึงสนใจศึกษาในรูปแบบการสร้างจิตอาสาอย่างสร้างสรรค์ เพื่อปลูกฝังและส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา ด้วยการทำจิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดีโดยดำเนินกิจกรรมจิตอาสาดังนี้ 1. การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผล โรงเรียนบ้านหินเทิน ส่งเสริมการกระทำที่เกิดจากความเมตตาและจิตสำนึกที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ โดยไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนหรือผลประโยชน์ส่วนตน เป็นการแสดงออกถึงคุณธรรม เช่น ความเสียสละ ความเห็นอกเห็นใจ และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 2. การมีจิตสาธารณะ เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อส่วนรวมและร่วมพัฒนาชุมชน การปลูกฝังและส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ เริ่มจากการสร้างความเข้าใจเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม การเห็นคุณค่าของการเสียสละเพื่อส่วนรวม และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งผลดีต่อผู้อื่น สามารถจัดกิจกรรมจิตอาสา เช่น การเก็บขยะ พัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนหรือชุมชน 3. บ่มเพาะความคิดทัศนคติและค่านิยมที่ดีงาม ครูจัดกิจกรรมการสะท้อนคุณค่าของการเป็นผู้ให้ เช่น การบอกเล่าเรื่องเล่าจากบุคคลต้นแบบด้านจิตอาสา 4. คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนร่วม นักเรียนคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนร่วม ช่วยส่งเสริมให้เกิดความรับผิดชอบร่วมกันในสังคม นักเรียนจะมีพฤติกรรมที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เคารพกฎระเบียบ และช่วยเหลือกันอย่างมีน้ำใจ ซึ่งส่งผลให้เกิดความสามัคคี ความเข้าใจอันดี และลดความขัดแย้งในหมู่เพื่อนและชุมชนโดยรอบ 5. คือการแสวงหาและเปิดรับโอกาสในการเรียนรู้ นักเรียนแสวงหาและเปิดรับโอกาสในการเรียนรู้และงานอาชีพ แสดงถึงความใฝ่รู้และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง นักเรียนจะไม่หยุดอยู่กับที่ แต่พร้อมเรียนรู้จากแหล่งต่างๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมฝึกทักษะ หรือทดลองทำงานอาชีพในรูปแบบต่างๆ 6. มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวได้เมื่อเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง โรงเรียนบ้านหินเทิน ส่งเสริมนักเรียนให้มีความยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวได้เมื่อเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง เป็นการพัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โดยสร้างสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนเผชิญกับปัญหาใหม่ๆ ฝึกคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจด้วยตนเอง 7. มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม เห็นความสำคัญของความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านหินเทิน ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจความสำคัญของการรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม เช่น การไม่ทำลายทรัพย์สินสาธารณะ การมีวินัยในสังคม และการเคารพกติกาส่วนรวม นอกจากนี้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น การเลือกตั้งสภานักเรียน โรงเรียนบ้านหินเทิน ขอบคุณครับ